สวัสดีค่ะ ชื่อต่ายนะคะ วันนี้ต่ายก็จะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการรับประทานไฟโตวี่นะคะ การรับประทานไฟโตวี่ก็มีสองแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นการรับประทานไฟโตวี่แบบดีท็อกล้างสารพิษนะคะ แบบที่สองก็เป็นเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่เราอยากลดน้ำหนักกันอยู่แล้วเนาะ อ่า ต่ายก็จะบอกวิธีแรกเลย วิธีการดีท็อกล้างสารพิษนะคะ ก็เราก็จะรับประทานไฟโตวี่ตัวนี้ นี่กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะรับประทานแค่วันละหนึ่งซองก่อนนอนเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ดีท็อกล้างสารพิษ อ่า และอีกแบบวิธีนึงสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ก็จะทานวันละสองซองหรือสองครั้งต่อหนึ่งวันนะคะ ครั้งแรกหนึ่งซองแรกทานตอนเช้าก่อนอาหาร ย้ำนะคะ ตอนเช้าก่อนอาหารนะคะ และอีกครั้งหนึ่งคือก่อนนอน หรือจะเป็นหลังอาหารเย็นก็ได้ ถ้าใครลืมตอนก่อนอาหารเย็นก็ให้ทานก่อนนอนเลยนะคะ อันนี้ต้องทานติดต่อกันเป็นประจำทุกวันนะคะ อ่า ต่ายก็จะบอกว่าข้อดี ข้อดีที่เราทำไมถึงต้องกินไฟโตวี่อ่า เพราะว่าไฟโตวี่เนี่ยมันช่วยดีท็อกซ์แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักใช่ไหมคะ อ่า พอเราทานเข้าไปมันก็ช่วยให้เราขับถ่ายเยอะ อ่า อีกข้อนึง ใครที่ทานไฟโตวี่แล้วที่ลองทานแล้วที่มีการถ่ายออกมาเป็นน้ำหรือถ่ายออกมาเป็นของเหลวไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าไฟโตวี่มันจะช่วยให้ ขับพวกดูดไขมันออกมาเยอะขึ้น อ่า ตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้วนะคะกับสมาชิกของบริษัท Success More อ่า หรือที่ใครเป็นสมัครสมาชิกแล้วก็ไปซื้อที่บริษัทได้ หรือตอนนี้ที่ใครกำลังตามหาที่เป็นสมาชิกหรือกลัวเป็นของแท้ของปลอมก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ